หลังจากผมแยกกับพี่มดใช่ไหมครับก็มาเจอกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งที่หาดบางแสนครับเพื่อที่จะมาเล่น skimboard กัน skimboard เนี่ยเป็นกีฬาชนิดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยครับและกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในหมู่ที่รักกีฬาทางน้ำครับ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับกลุ่ม skimboard บางแสนนะครับเดี๋ยวขอให้ตัวแทนกลุ่มแนะนำเกี่ยวกับชื่อกลุ่มแล้วก็แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับ ผมชื่อเฟียสนะครับ พวกเราอยู่ในโครงการหาดสวยด้วย skim รู้เล่นรู้รักพิทักษ์ชายหาดนะ
ครับ
ครับ ก็เป็นโครงการที่เกิดจากความเสียสละของน้องๆวัยรุ่นนะครับ แล้วก็น้องๆเด็กๆ ซึ่งเป็นเด็กมากจริง ๆ ที่มาช่วยกันทำ เมื่อ 3 ปีที่แล้ว จนวันนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลวันไหลบางแสนนะ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องกิจกรรมหลักๆของกลุ่มนี่ทำอะไรกันบ้างครับนอกจากเล่น skimboard
ก่อนที่จะเล่น skimboard เนี่ยเราก็จะมีการเก็บขยะชายหาดนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราพยายามปลูกฝังพื้นฐานที่ดีของกีฬาประเภทนี้ ในงานแข่งของเราที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
บางแสนสงกรานต์ Skim Fest 2012 ก็คือปีนี้เนี่ยนะครับ
อืมฮะ
ก็เราก็จะมีนิทรรศการเล็กๆ เพื่อ educate เด็กๆว่าคุณมาเก็บขยะเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เก็บโดยที่ไม่รู้อะไรเลย แต่คุณรู้ว่าขยะที่คุณเก็บไปเนี่ยสามารถช่วยสัตว์ทะเลได้หลาย ๆ ตัว เช่นเต่าทะเลนะครับ
อืมครับ ครับ
เต่าทะเลมักจะหลงผิดคิดว่าถุงพลาสติกเนี่ยกลายเป็นแมงกะพรุน ซึ่งพอทานเข้าไปเนี่ยก็เต่าทะเลก็จะตาย แล้วก็อย่างพวกวาฬพยูนพวกนี้ก็เป็นสัตว์ซึ่งแบบไม่สามารถจะย่อยสลายพลาสติกได้
ครับ
ครับ
โอเคครับก็หลักๆครับถามหน่อยว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้ครับผมว่าอุปกรณ์หลักๆหรือว่าการเตรียมตัวในการเล่น skimboard ครับสำหรับคนแรกเริ่มเลยต้องทำไงบ้างครับ
แรกเริ่มเลยจริงๆก็ ต้องมีความสนุกในตัวเองฮะ
ครับ
แล้วก็ skimboarding เนี่ยคือสิ่งที่เราทำก็คือมี 2 แบบคือประเภทแรกคือ flatland skimboarding
ครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นการเล่นกับคลื่นที่มาถล่มที่หน้าหาดหรือว่า beach break นะฮะ
อืม ใจพร้อมแล้วมีอุปกรณ์ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก่อนที่จะเล่นต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ
Warm up ครับยืดกล้ามเนื้อการ warm up สำคัญมากฮะ เพราะว่าเวลาวิ่งเราต้องวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่จริงๆ แล้วก็กล้ามเนื้อก็ยืดครับ
โอเคครับผมงั้นพร้อมแล้วครับเดี๋ยวพี่เฟียสนำไปเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ
ครับผมพร้อมลุยครับไป
Say, hey! Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name.
Yeah, the dog's howling out of key to a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war today. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. Yeah, the drum pounding out of time.
แต่วันนี้สนุกแล้วก็มันมากเลยนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณกลุ่มหาดสวยด้วย skim ด้วยนะครับ ที่มีโอกาสให้เราได้มาเล่นได้มาแจมด้วยกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดแวะมาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแวะมาหาใหม่นะครับ
ครับ
ครับผมยังไงขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ กีฬา skimboard ใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นกีฬาที่อิสระเป็น activity ที่มันแล้วก็สนุกผมว่าเหมาะกับวัยรุ่น แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ยฮะเป็นกีฬาที่เล่นง่าย ๆ ด้วย ใครก็สามารถเล่นได้อะไรเงี้ยครับก็ส่วนตัวผมชอบนะผมคิดว่าถามว่าเหนื่อยไหมจริงๆแล้วอาจจะเห็นว่าเราแค่โยนบอร์ดแค่วิ่งนิดเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เหนื่อย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าลองไปเล่นมันเหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ผมชอบเงี้ยหรือว่าคนที่ชอบเล่นอะไรเงี้ยผมว่ามันสนุก เพราะฉะนั้นพอเราสนุกเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยไปกับมันอะไรเงี้ยครับผม